สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำไก่ทอดน้ำปลากันนะคะ อันนี้เป็นน่องติดสะโพกหรือส่วนไหนก็ได้นะคะของไก่ที่เราจะทำนะคะ คราวนี้เมื่อเราล้างเสร็จนะคะ เราก็มาใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่รสดีนะคะ อันนี้สีขาวๆนี้เป็นผงแป้งทอดกรอบนะคะ คือถุงนี้นะ อันนี้นะคะเราก็ใส่ไปเลยนะคะสำหรับไก่ชิ้นนี้หนักประมาณเกือบ4 ขีดนะคะ แป้งก็ประมาณเท่านี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่ว่าให้เขาได้คลุกเคล้าเข้ากัน ขออนุญาตนะคะ คลุกเลย เราทานเองขออนุญาตใช้มือเราเลยนะ ถ้าเราทำขายเราก็จะใส่ถุงมือให้มันดูสะอาดมีหลักอนามัยมากขึ้นนะคะนี่นะคะ แป้งนี่อย่าให้ใสจนเกินไปนะคะ ขอให้แบบว่าคลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยนะ จะได้ติดเนื้อไก่นะคะนะเดี๋ยวมุกขออนุญาตไปคลุกก่อนนะคะแป๊บนึงนะนี่นะคะ ไก่ที่คลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราจะไปทอดกันนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะดูน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราก็นำไก่ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะไก่นะคลุกเคล้าหน่อย ไฟอย่าแรงมากนะคะ เดี๋ยวข้างในมันจะไม่สุกนะ นี่มุกทำมือเดียวมันก็เลยไม่ค่อยถนัดนะคะขออนุญาตนะแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ว้าว เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันนะคะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองเอาแซะๆดูนะคะถ้าเขาไม่ติดนี่ก็สามารถกลับได้นะคะ ต้องระวังน้ำมันนะ น้ำมันนิดนึงเอ้ยนี่สวยไหมคะ ไก่ทอดน้ำปลาของเรานะคะ ต้องใช้ไฟไม่ต้องแรงนะคะ เดี๋ยวไก่ข้างในไม่สุกนะ รอก่อนนะ มาค่ะ เดี๋ยวเราดูอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ว้าว สีสวยมากๆเลยค่ะ สวยงามมาก น่าทานมากเลย เดี๋ยวทานกับน้ำจิ้มนะคะ หวานๆนิดนึง ไก่จะออกรสชาติเค็มนิดๆ จิ้มกับน้ำจิ้มหวานๆจะอร่อยค่ะ เดี๋ยวลองกลับดูอีกทีนึงนะคะ ใกล้สุกแล้วค่ะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ไก่ทอดของเรา น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปให้เขาสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไก่ทอดน้ำปลาของเราค่ะ จิ้มน้ำจิ้มนะคะ อร่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ